จับเรียบร้อยสองหู
ใครที่ทำงานออนไลน์ GX6 เอาอยู่แน่นอน
ใจคนเรา ยากเย็นเกินไป
สวัสดีครับ คลิปนี้บนสายฟ้าเราจะมารีวิวไมค์คอนเดนเซอร์แบบ USB ไมค์คุณภาพดี ฟังก์ชันหวือหวาใช้งานได้ง่าย ราคาไม่แพง รุ่นยอดนิยมจาก Takstar และมาพร้อมกับตัวปรับทิศทางการรับเสียงถึง 4 แบบ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ไมค์ USB Takstar GX6 นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ USB แบบ Plug and Play นะครับ ก็คือเสียบปั๊บใช้งานได้ปุ๊บเลย ฟังก์ชันของเขานะครับจะมีช่องเสียบหูฟังเพื่อใช้เป็นมอนิเตอร์นะครับ หรือใช้กับลำโพงคอมก็ได้นะครับ ฟังเสียงในระหว่างการใช้งาน และมี volume เพิ่มและลดเสียงของหูฟัง มีสวิตช์ mute เสียง volume ปรับ gain เพิ่มหรือลดเสียงของไมค์และมาพร้อมขาตั้งนะครับที่แข็งแรงทนทาน ในตัวของ Takstar GX6 เนี่ยเขามี Audio Interface เลยก็คือความละเอียดในการที่จะใช้งานเนี่ยความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 16 บิตกับ 24 บิต และ 44.1 กิโลเฮิรตซ์ถึง 192 กิโลเฮิรตซ์นะครับค่า output หูฟังเนี่ยจะอยู่ที่ 100 มิลลิวัตต์ การตอบสนองความถี่จะอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะครับ ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือปรับ polar pattern นะครับ หรือว่าการรับเสียงเนี่ยได้ 4 รูปแบบ แบบแรกนะครับ รับเสียงรูปแบบแรกจะเป็นแบบ cardioid cardioid เนี่ยก็คือจะเป็นรับเสียงทางเดียวจากด้านหน้าของไมค์ที่ผมกำลังพูดอยู่ก็คือรับเสียงแบบ cardioid เวลาเราพูดเนี่ยเสียงจากด้านข้างหรือว่าด้านหลังของไมค์เนี่ยตัดเสียงรบกวน ก็คือเสียงเนี่ยเวลาเราพูดจะรับด้านหน้าทางเดียว อันนี้แบบ cardioid ก็คือตัดเสียงสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยรอบข้างประมาณนี้ อย่างที่2นะครับรับเสียงแบบสตูดิโอนะครับเราจะได้ยินเสียงทางซ้ายและขวานะครับเวลาเราเล่นดนตรีฟังเพลงนะครับผมรูปแบบที่3นะครับจะเป็น bi-directional นะครับเป็นการรับเสียง 2 ทิศทางนะครับก็คือด้านหน้าและด้านหลังของไมค์การรับเสียงแบบ bi-directional เนี่ยเหมาะกับการแบบพูดพิธีกร 2 คนนะครับคนแรกอยู่ตรงนี้คนที่ 2 อยู่ตรงนี้นะครับก็คือการบันทึกรายการนั่งสัมภาษณ์เพียง 2 คนนะครับคนละด้านนะครับและการรับเสียงแบบสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าแบบ omni นะครับเขาจะเรียกว่า omni ก็ได้ omni ก็ได้นะครับ omni directional นะครับก็คือการรับเสียงเท่าๆกันรอบทิศทางนะครับผมไม่ว่าจะตั้งไมโครโฟนนะครับไว้ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะครับผมเราก็สามารถพูดหรือว่ารับเสียงได้หมดเอาไว้ใช้ประชุมนะครับหรือว่าจัดรายการเป็นหลายๆกลุ่มนะครับ
RV เหมือนเดิม โอ้ยแหลกแหลกแหลกมีอาการแหลก โหมด33นะครับทีมเรามีมุลาด เอลสุ คิกซี่ ฝั่งตรงข้ามมีโมเลน มวย แล้วก็ ใครว่าลืมชื่อ คิกแน็ก โอ้โห เอลสุเราตึงเกิน ตีสด <laughs> มูหลาดที่ไม่มีอันติ เฮ้ยได้ตาม สับไปเรียบร้อยโอ้โหไม่เท่าไหร่นะทีมนี้ไม่เท่าไหร่นะ เรามีสามเพื่อน เรียบร้อยไอ้แมลง อีกจะสับได้อีกจะสับได้อีก ได้ด้วย skill มังกร อุ้ย ไม่ตายโอ้โห ถือว่ารอดไปนะเพื่อน มวย เอาไอ้ด้วงไอ้ด้วงว่าไงบินผิดทางหรือเปล่า3 วิ3 วิ สับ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 เรียบร้อย เอาด้วง ว่าจะ flicker ออก เราต้องเน้นค่าดีวะถ้าเป็นแบบนี้ สับเรียบร้อยสอง เกินปุยมุยมูหลาดตัวนี้ ขอสับหน่อยเพื่อน เอาตายนะตายนะโอ้โหไอ้แมลงตัวนี้ความรู้สึกช้าไปหน่อยโทษทีวะ เอาแบบนี้ตายนะแบบนี้ตายนะโอ้แข็ง แบบนี้ตายโอ้โหคิกซี่นายร้านเราอะฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่ออกมาแล้วหรือเปล่า ค่ะเอาในบ้านเลยละกัน <laughs> สับในบ้านตายสามเอาเพื่อน เขาไม่เล่นแล้วฝั่งตรงข้าม MVP ก็ไม่ต้องสงสัยครับน่าจะเป็นของมูหลาดตึงๆคนนี้แน่นอน
สวัสดีครับคุณกบ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะอยู่ในรายการอุบลสายฟ้าถามตอบนะครับ
ครับผม
คุณกบเกิดที่ไหนครับ
เกิดที่โรงพยาบาล
มีพ่อแม่กี่คนครับ
พ่อแม่ พ่อหนึ่งคนแม่หนึ่งคนครับ
อ๋อโอเคครับไม่ได้มีเยอะใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีครับ
โอเค แล้วเกิดมานี่ เห็นหมอเลยไหมครับหรือว่าเห็นแม่ก่อน
เกิดมา เห็นขอบเตียงก่อนเลย
เห็นขอบเตียงรู้เลยว่าเป็นขอบเตียง
รู้เลย
เห็นคุณกบบอกว่าคุณกบมีแฟนหลายคนอันนี้จริงไหมครับ
จริงครับ
ทำไมต้องมีหลายคนครับ
เพราะว่าผมหล่อครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดสอบการใช้งานทุกฟังก์ชันของไมค์ GX6 นะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมว่าเรื่องเสียงของเขาเนี่ยผมว่าได้คุณภาพนะครับเชื่อมต่อง่ายมากถูกไหมเราแค่เสียบสาย USB เข้าตรงนี้เราก็ไปเสียบกับอุปกรณ์ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเชื่อมต่อง่ายมากเลย ไม่ต้องมี interface ให้ยุ่งยากเลยนะครับผมไมค์ GX6 เนี่ยตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้งานหลายๆกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTubers นะครับมือใหม่มือเก่าสมัครเล่นหรือทำมานานแล้วนะครับผมว่าไปอัปเกรดงานคุณด้วยไมค์ตัวนี้ work นะครับแล้วก็ใครที่ชอบเล่น TikTok หรือว่าสตรีมมิ่งผ่านแอปต่างๆทำ Podcast การพากย์เสียงนะครับบันทึกเสียงหรือว่าใครที่ทำงานออนไลน์นะครับที่จะต้องประชุมผ่าน Zoom หรือ Skype นะครับ GX6 เอาอยู่แน่นอนนะครับราคาไม่แรงที่บอกตอนต้นเท่าไหร่ 3,420 บาท แค่นี้นะครับเราก็สามารถเป็น YouTuber content creator ถ้าผู้ชมท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นยังไง มีข้อสงสัยในเรื่องใด และอยากให้เรารีวิวสินค้าตัวไหนนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือ Walk in เข้ามาที่อุบลสายฟ้าสาขา 2 นะครับเพื่อทดลองสินค้าได้เลยครับ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อุบลสายฟ้าขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ